เียนวันที่เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนตรงบรรทัดถัดลงมานะคะเขียนตรงกลางเลยว่าประโยคเนาะวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของประโยคนะคะประโยคคืออะไรโอเคเนาะเขียนตรงกลางน้าระดา้เลยใครมีคําถามลูกเปิดไมค์ถามมันฟูเลยนะคะมีคำถามเปิดไมค์ได้ตลอดเวลา โอเคตอนนี้ทุกคนน่าจะเขียนชื่อเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามารู้จักกันประโยคคืออะไรไประโยคคืออะไรเขาบอกว่าประโยคเนี่ยหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่มีจุดจุดจุดเราจะหาคำไหนมาเติมจุดจุดจุดตรงนี้ดีคะที่มีอะไรเอ่ยใครรู้ ลองตอบนเนยลยนะมุติรานควรเติมคําว่าอะไรดีคะช่วยคำหรือข้อความที่มีจุดจุดจุดต้องพว่าอะไรดีคะมีคําถามมีคําถามเอ๊ะใช่หรือเปล่าธีระเทพตอบว่าอะไรดีคะคุยคําหรือข้อความที่มีจุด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  ช่วยเติช่วี <S <S ่ก้อนคือควรเติมคำว่าอะไรช้อคําหรือข้อความที่มีจุดๆผู้เขียนผู้เขียนประโยคนี้ลงไปก่อนเนาะประโยคหมยถึงอคหรือข้อความที่มีใจความใี่กันลงไปก่อนผู้เขียนลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูให้จุดไม่เยอะแต่ว่าให้จุดลงไปก่อนใจความ สมบูรณ์หมายความว่าใจความสมบูรณ์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเมื่อพูดออกไปแล้วคนอื่นรู้เรื่องว่าต้องการจะพูดว่าอะไรต้องการสื่อว่าอะไรโอเคไหมคะเราเรียกว่าถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์หมายถึงประโยคนั่น,นเองนะทำได้เอยทนไม่เอ ประโยค์หมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์นะคะตรงที่ประโยคน์นะคะประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญเลยเลน,นั่นก็คือผู้กาผู้กล้า,าอะไรจ๊ะอะไรเอ่ย สองจมจมเลยที่ทำเพื่อวันหยุดคุณขแล้วก็หายไปแล้วใครเอ่ยโดยนะคะอ่ะคุณไปต่อเนาะโดยจะโยกประกอบไปด้วยงสุนภาพแรกเราเรียกว่าภาพประธานเราเกี่ยวอะได้ไดยังไงไอจีม ภาคแรกคือภาคประธานอ่ะไปมองไปนะคะภาคแรกเราเรียกว่าภาคประธานประธานเราจะไรติดตกกันอะไรนะคะเป็นพิชาเขียนประกอบด้วยไหมเขียนด้วยค่ะต้องเขียนหมดเลยลูกเขียนว่าประโยคหมายถึงอะไรใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าประกอบด้วยสองส่วนสำคัญคือ ภาพประทานงเลบส่วนผู้กระทําอาการค่ะอันนี้แน่าี้ต้องจดนิดนึงนะคะเนาะประธานและยังมีอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าภาพแสดงอ่ามีสองส่วนนะคะนื่ประธานกับภาพแสดงเช่นคุณผู้บอกว่า ฉ,าานะฉันกินอาหารสมมตินะฉันกินอาหารประธานก็คือฉันใช่ไหมคะฉันเป็นผู้กระทำอาการอาการนั้นก็คืออาการกินคําว่ากินก็เป็นภากสแสดงอย่างนี้คะ่ะแสดงว่าการที่เราจะสามารถสื่อสารออกมาเป็นข้อความหรือข้อความที่มีใจความสมูรุ์ได้นั้นต้องบอกให้รู้ว่าใครกําลังทําอะไรใช่ไหมคะถึงจะเป็นประโยชน์ที่สูรณ์ได้เนาะ มีสองส่วนพักประธานพักประธานผู้กระทําอาการและส่วนที่สองคือพ้าแสดงดก็คือผู้ที่สแสดงอาการนั้นนะเนาะกินนั่งน,นอนเดิมวิ่งนะคะนั่นคืออาการหรือเรียกว่ากา,าการแสดงได้ไหมเฮ่ยบ้านีห เปิดใหมีคำถามไหมค่ะาได้ค่ะทำได้ยินเสียงกูเล่นไหมได้ยินเสียงกูไหมคะตอบได้เลยมทำได้ตามงเลยกูขาเอ่อคุณกูขาหนูเพิ่งมาค่ะอ๋อหนูเพิ่งมาไม่ได้ยินอ๋อก็คือว่าหนูต้องใช้สมุดเล่มนึงได้ไหมคะอาจจะเป็นเล่มที่เคยใช้มาแล้วเนาะเล่มมาหนึ่งอั่สุดอ่ามาหนึ่งเล่มแล้วก็ เขียนวันที่แล้วก็เขียนชื่อเรื่องว่าเรากำลังเรียนเรื่องของประโยคแล้วก็จุดหมไยประตรงนี้ลงไปค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่ทันเดี๋ยวครูจะบันทึกวิดีโอการสอนเนี่ยค่ะแล้วก็ครูจะโหลดเอาไว้ในใน YouTube เนาะแต่ครูได้เซฟหรือยังเอ่ยครูเซฟแล้วแหละครูคอร์ดอยู่ อันคูให้เวลาสักครู่นึงเอาอเคครูรอสักครู่หนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามีเพื่อนมามา,มา,มาใหม่มาหลักเนาะอันคูรอได้คนที่คนที่จดเสร็จแล้วก็ทบทวนอะทบทวนที่เขียนไปนะคะทบทวนที่เขียนไป เรามีเวลาอยู่ในห้องนี้แค่40นาทีนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ครบทั้งอาจจะไม่ครบทั้งทุกประเภทอายุกลุ่มกลุ่มประเภท,เทอาจจะไม่ครบนะคะไปต่อได้ไหมคนที่ไม่ทันต้องย้อนหลังนะคะเนาะครูขอไปต่อโอเค โอเคไปต่อนะคะทีนี้อันนี้ไม่ต้องจุดนะลูกอันนี้ไม่ต้องจุดนะคะถามว่าภาคประธานสามารถใช้คําว่าอะไรได้บ้างเนาะ <S <S เราเคยเรียนเรื่องตัวพงคํามาแล้วเนาะ <S <S คำที่สามารถแสดงอาการ เป็นผู้ทรรมาการเป็นประธานได้ต้องเป็นหนึ่งเลยคือคำนามคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์หรือว่าสิ่งของเช่นต้นไม้เด็กๆครูโรงเรียนหรือว่า,าสัตวรูปคุยพวกนี้นะคะคำที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของกุกากุกะ ว่ายังไงคะ่ะรูอะไรว่ายังไงลูกเขียนไม่ทันครับอันนี้ไม่ต้องอานก่อนหน้านี้หรือหน้านี้อันก่อนหน้านี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้หรือใช่ไหมคะเขียนไม่ทันนะคะเขอเขียนไม่ทันเขียนไม่ทันลูกต้องไปดูย้อนหลังอันก่อนหน้านี้ค่ะต้องไปดูย้อนหลังนะคะเยอะแคไรเยอะไหเยอะไหมเยอะไหม เยอะไมเอ่ยเยอะเยอะเลยนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะอยู่แล้วมันตะองเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปย้อนหลังเนาะนะเพราะว่าเรามีเวลาในห้องจำกัดนะเนาะเราก็ไปย้อนหลังใน YouTube เอานึ่งเนาะเนาะพระประธานนอกจากในาำแล้วนี่เป็นอะไรคำสรรพนามก็ได้เช่นฉันเธอหลอนเขาพวกเขา พวกเรานะคะมาดูตัวอย่างประโยคกันอ่าเช่นบอกว่าสมศักดิ์และประสิทธิ์ซ้อมชกหน่วยอ่าดูนะคะอ่าข้อนี้คุณครูขอถามเตชินคุณครูถามว่าประธานของประโยคนี้คือคําว่าอะไรคะเตชินเปิดใหม์และตอบคุณครูคะ่ะประธานของประโยคนี้คือเตชินคบ ประธานคืออะไรคะสมศักดิ์ก็สมศักดิ์และส,สิทธิ์ค่ะสิทธิ์คะติ์นรับผมต่อไปคือขอถามช่อทิพย์ค่ะช่อทิพย์ประธานของประโยคที่บอกว่าพวกเรากำลังระไยสีคือคำว่าอะไรคะ พวกเราค่ะเก่งมากค่ะคำว่าพวกเราต่อไปค่ะขอถามสิทธิกนประโยคที่บอกว่าเด็กๆทาสีกำแพงบ้านประธานคือประธานคือเด็กเด็กเก่งมากค่ะอันนี้เด็กๆไม่ต้องจดนะลูกเด็กๆไม่ต้องจดนะคะเด็กๆไม่ต้องจดอันนี้คุณครูให้ความรูดเด้เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ชุดนี้เดี๋ยว่ครูจะ ให้ลูกไปกครั้งหนงโอเคเก่งมากทีนี้เรารู้จักกับประธานหรือผู้กระทำอาการแล้วต่อไปเราไปรู้จักกับภาคแสดงบ้างอ้าภาคแสดงมาแล้วดูเนาะถ้าเมื่อไหร่กระามเป็นภาคแสดงคําที่จะใช้ในภาคแสดงเราเรียกว่าคํากริยานะคะกริยาจะแสดงอาการว่าบุคคลนั้นกําลังทาอะไรอยู่นะคะ อ่คำกริยาก็จะมี2แบบลูกแบบแรกคือไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็สามารถรู้เรื่องได้กับแบบที่2องต้องมีกรรมารองรับไปถึงจะครบถ้วนมะากขึ้นเช่นคำกริยาคําว่ากินถ้าคุณครูพูดว่าฉันกินรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมฉันกินรู้เรื่องไหมคะรู้เรื่องไหมเป็นวิชา รู้เรื่องหรเ่ารู้เรื่องหรอรู้เหรอว่าคุณครูกินอะไรรู้ไหมคะอาไม่รู้เพราะฉะนั้นคําว่ากินต้องมีกรรมมารองรับใช่ไหมครูบอกว่าคุณครูกินอะไรนะชาบูนี่คําว่าชาบูเป็นกรรมที่มารองรับคําว่ากินใช่ไหมคะ้าว แต่ถ้าคุณครูบอกว่าฉันเดินละคะทีละเทพทีละเทพรู้เรื่องไหมฉันเดินทีระเทพครับคุณครูบอกว่าฉันเดินทีละเทพรู้เรื่องไหมไม่ไมจิเหรอไม่รู้เหรอีเท,ทเดินรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไมไม่รมู้ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าคุณกลังเดินไม่รู้จริงอ่ะอ่ะจริงแล้วคำว่าเดินมันสามารถสู่คำอธิบายรู้เลยว่าตอนนี้คุณกาลังเดินอยู่ไม่ต้องมีอะไรมาบอกก็รู้แล้วว่าเดินนอกจากคำว่าเดินก็อาจจะมีคำว่านั่งอนอนวิ่งถ้าชอบแบบนี้็รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะอย่างเช่น กำพลกำลังวิ่งอ่อเป็นเบ็นจรัดไม่ใช่เบ็นจรัดสิน้องเบ็นใช่เลยนะสุดาพัสกำลังนอนใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาต่อก็รู้เรื่องแต่ถ้าบอกว่ากินต้องบอกว่ากินอะไรถึงจะรู้เรื่องหรือถ้าบอกว่าอะไรนะ,ะฉันไปรู้เรื่องไม่รูกฉันไป รู้เรื่องไหมคะฉันไปรู้เรื่องเนาะต้องบอกว่าฉันไปเที่ยวอไปเที่ยวไปไหนถึงจะรู้เรื่องใช่ไหมคะนี่คือความแตกต่างของคำกริยาสองแบบโอเคไหมไม่ต้องจุดไม่ต้องจุดนะคะอันนี้ไม่ต้องจุดนะวลูกโอเคทีนี้เราจะไปในส่วนของประโยคกันแล้วพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะอ่อ นลินมิพาค่ะแต่งประโยคจากภาพนี้ให้คุณรูหน่อยค่นะนลินมิพาแต่งประโยคจากภาพนี้ให้ครูหน่อยค่ะเอาภาพนี้ก่อนภาพนี้กับภาพแรกนลินีิพา,พาเปิดไหมแล้วตอบครูกับภาพแรกแต่งว่าอะไรดีภาพนี้นลินมิพา,มาแต่งว่าอะไรดีเปิดไ,ไหมค่ะแต่งว่าอะไรดี ใครจะช่วยใครจะช่วยช้าชอบช่วยช่วยเรีแต่งว่าอะไรนี่คะครันี้แต่งัเด็อะไรนะคะแต่งว่าอะไรนั่นแต่งพูดมาเลยผิดก็ไม่เป็นไรค่ะพูดมาเลยพูดมาเลยไม่ต้อกลัว ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะกระโดดเด็กผู้ชายคนนี้กำลังกระโดดอัต่อไปขอเป็นอัปปิกไมเลยค่ะติดไมเลยตอบติดไมเลยขอเป็นคนัมพลต้นพลอยู่ไหมตัมพลครับตัมพนอยู่ไหมออเอจ้ะ ต้องวาดรูปไหมคะไม่ต้องค่ะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะเดี๋ยวก็าจุดคุณครูจะบอกเอง,องใครแต่งได้ช่วยมาอยู่นี้หน่อยเร็วเด็กคนนี้เป็นไงซึ่งเราจะหดตั้เเงเรากำลังจะร้องเรียนว่าเด็กน้อยคนนี้กำลังคานอยู่ได้ไหมคะให้เนาะ ทีนี้จะไปในส่วนของเราแล้วเด็กเอาสมุดขึ้นมาเลยประโยคแรกที่เราจะทำความรู้จักกันเราเรียกว่าประโยคบอกเล่าเด็กขึ้นบันทึกใหม่แล้วเขียนคําว่าประโยคบอกเล่าค่ะอ่าประโยคบอกเล่าคืออะไรบอกว่าประโยคบอกเล่าเนี่ยคือประโยคที่ใช้สำหรับบอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้ นะคะบอกเล่าก็คือบอกเรื like trees, ่องราวต่างๆให้ผ sure. ู้อื่นรู้เดีุ๋ณครูจะกำหนดโจทย์ขึ้นมาแล้วเด็กต้องแต่งประโยคเนาะแต่ตอนนี้รู้จุดความหมายของมันอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วนะคะอย่างรวดเร็วอาหางไปแล้วโอเค บอกเรื่องราวให้ผู้อื่นรู้เราเรียกว่าประโยคบอกเล่าอาจจะจดจิตเดยอะนิดน,นึงนะเพราะมันเป็นวิชาภาษาไทยเนะาะเขียนให้สวยด้วยนะคะประโยคบอกเล่าจะบอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เช่นเมื่อวานฉันได้ไปเที่ยวที่ห้างรุ่นสันตรงัง เ,เติมเติมหรือว่าคุณครูบอกว่า,นะวาเมื่อคืนฉันฝันว่าเจอตุ๊กแกตัวใหญ่หรือสมว่าบนแถวบ้านของฉันติดโควิดสิบเก้าค่ะเห็นไหมคะคุณครูก็บอกว่าเรื่องราวของครูให้ผู้อื่นได้รู้แบบนี้นเราเรียกว่าประโยคบอกว่าบอกธรรมดาเลยใครเสร็จไหนะบ้างใครเสร็จแล้วยิ้มกว้างให้คุณครูค่ะ ใด้เสร็จแล้วยิ้มกว้างให้คุณคะคุณจรู้ว่าตอนนี้เด็กที่ยิ้มกว้างคือเด็กที่ทําเสร็จแล้วอชอบทิพย์ยิ้มกว้างแล้วค่ะชอบทิพย์ยิ้มกว้างให้คือแล้วเสร็จเสร็จแล้วเนาะธยากรพยากรอะยังไม่ยิ้มกว้างแสดงว่ากําลังจดอยู่อะเป็นพิชายยิ้มกว้างแล้วตอนนี้กว้างไปถึงเกะอยีแล้วเอ๊อะเตชินเตชินน่าจะเสร็จแล้ว โอเคอ่ะให้เวลาอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะคะอย่าลืต้องจดเร็วนิดนึงนะลูกอ่าน้องฟ้าน้องฟ้าเปิดไมค์แล้วค่ะล่องฟ้าอ๋อไม่เปิดไม่เปิดโอเคโอเคมึงจะดูผิดค่ะ okay. โ okay. อเคพร้อมหรือยัง<า>เราจะเข้าสู่เกมของเราแล้วนะตัวจับมือก้างอะไรคะลูกตัว<อ>จบัจบก้างครับโอ้โตัวจับค้างงานดมเตือ้อไปนี่งล่นกันเป็นรุดรุดอ้าวใช่เป็นค้างอย่างนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้วคะ่ะเป็นรูปอะไรนะอ พร้อมไหมล่ะคะน่าจะแล้วนะุเดี๋ยวคุณครูจะมีภาพเอ้ยคุณจะมีสิ่งของบางอย่างนิดเดียวไม่หร้อคุณครูจะมีสิ่งของบางอย่างมาโชว์ให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆยกตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวขอ้องของที่คุณครูถือเก็บค่ะถ้าหนึง่งประโยคเท่านั้ะสิ่งแรกเลยเนาะพร้อมไหมคะ สิ่งแรกก็คือแต่ประโยคที่มีคำว่าอินโตที่จะกูคหูที่เป็นประโยคตกงเราด้วยนะอินอินกินโตคหู ประโยคที่คว่าติ่โตนะคะเปะ็นที่หอมมากเลยหอมเยื่อๆเลยจ้าอ่ะขอประโยคหนึ่งประโยคค่ะที่มีคำว่าตินมตอ่านคุณขอวางติ่มตก่อนตุกตุกจ้าใครเสร็จแล้วเปิดไปเขียนลงไปกัน เขียนลงไปเลยค่ะเขียนข้อที่หนึ่งเขียนลงไปเลยใครใครที่เขียนเสร็จแล้วปุ๊บเปิดไมค์แล้วก็พูดออกมาได้เลยค่ะถูปินโตวไปวัดอะไรนะอะไรนะคะถูหายโยนถาจะไปสวัสดีถูถือปินโตวไปวัดย่าเยีวว่ยมค่ะคุก้ย่าฮิ้วปินโตวไปวัด,ววดย่าฮิ้วปินโตไปวัดเยี่ยมค่ะ ค่ะมุทิกานั้คุณครูปลามากกว่า3คุณครูให้ให้นำปิ่นโตปลาไปในวัดค่ะคุณครูให้นำปิ่นโตไปวัดค่ะเหลือเวลาอีก10นาทีเลยครับของเราฉันนำปิ่นโตไปวัดเยี่ยมค่ะฉันนำปิ่นโตไปวัดค่ะฉันเอาปิ่นโตไปให้คุณพ่อฉันเอาปิ่นโตไปให้คุณพ่อสุดยอดลูกกระตันยู ใครอีใครอีใครยังไม่ได้ตอบเขียนเสร็จแล้วตอบคุณครูด้วยนะเขียนเสร็จแล้วต้องรอตอบคุณครูด้วยนะคะเรื่องหมายมกว่าออ้าวใครยังไม่ตอบอีใครยังไม่ตอบอีติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเขียนเสร็จแล้วตอบคุณครูเหลือใครอีกคนเหลือเวลาอีกห้าสี่สามสอง หนึ่งหมดเวลาเพราะฉะนั้นคนที่เหลือเขียนไว้นะคะแม่ทำกับข้าใส้ินโตมากค่ะแม่ทํากับข้าวไซ่พินโตจะเห็นได้ว่าทุกประโยคที่เด็กบอกคุณครูมาเป็นประโยคที่บอกเล่าเรื่องราวใช่ไหมคะเราเรียกประโยคแบบเนี้ต้องพูนเลยเราเรียกว่าประโยคบอกเล่าทีนี้คุณครูขออีกหนึ่งอย่างได้ไหมคุณครูมีอีกนะคะได้ไหมได้ไหม ได้ด้วย้ดนะ้วอ่ะ o p หนึ่งสองสามขว,วดน้ำค่ะขอประโยคบอกเล่าหนึ่งประโยคที่มีคำว่าขวดน้ำค่ะเริ่มค่ะหนึ่งนาทีเดี๋ยวคนที่ยังไม่เปิดไม์ต้องเปิดแล้วนะรอบนี้นะหนึ่งนาทีเอ,อ๊ ันเกัน็าปก่ะดนแปกน้ังขยะขออีกรอบค่ะขอขอ,ขอทีละคนให้ครูบอกคนว่าใครต้องพูดนะลูกอาจจะเรียกคุณครูอนครูจำเสียงได้อ่ะอร้รอแรกขอเป็นอาเป็นพีชาก็ได้ค่ะพี่ชาพร้อมดได้เลยค่ะาจัน น,น,น้ำใส่สังขยะอ๋อฉันกำลังขวดน้ำใส่สังขยะเองมากค่ะคนต่อไปค่ะฉันฉันใส่น้ำในขวดฉันใส่น้ำในขวดใด้ค่ะอันอนี้ดูอันอนี้ดูต่อไปค่ะตัวค่ะค่ะอะไรค่ะตัวฟ้างแม่ซื้อน้ำให้พ่อ แม่แบบซื้อน้ำให้พ่อไหนคำว่าขวดน้ำเอ้ยไหนคำว่าขวดน้ำเแบบอามีคำว่าขวดน้ำค่ะกุก้าน้อ,นองกุก้าแมนค่ะบูชินันน์ดันน้นำขวดน้ำไปอะไรนะคะดันน้ำขวดน้ำไปคุณพ่ออ่าสันน้ำขวดน้ำไปให้คุณพ่อไอ้สิทธิกรปเปิดไมค์ครับ ผมเอาขวดน้ำไปโรงเรียนผมเอาขวดน้ำไปโรงเรียนอหไรอีกห้านีสุดท้ายใครจะตอบห้าสี่สามสองฉันเก็บขวดน้ำไปทิ้งฉันเก็บขวดน้ำไปทิ้งเก่งมากค่ะอ่ะโอเคครูขอจับต้สองอะไรนะอะไรนะอีกคนหนึ่งฉันนำขวดน้ำไปใส่ตู้เย็นฉันนำขวดน้ำไปใส่ตู้เย็นเก่งมากค่ะพอแล้วเนาะสำหรับ ขวดน้ำขออีกหนึ่งประโยคได้หรือเปล่าขออีกหนึ่งประโยคแต่รอบนี้คุณครูจะไม่กำหนดสิ่งของให้ลูกนะให้ลูกกำหนดขึ้นมาเองลูกอยากจะแต่งว่าอะไรคุณครูคให้เวลาหนึ่งนาทีแต่งอะไรก็ได้ที่เป็นประโยคของเราเริ่มค่ะคุณครูไม่กำหนดแล้วว่าเป็นอะไรเนาะที่เป็นคำว่าอะไรลูก แต่งได้เยอะเลยค่ะฉันอ่านหนังสือฉันอ่านหนังสือเอ็งมากค่ะ ฉันไปกินข้าวกับแม่ไปกินจานกับแม่ล่ะจานกวางขยะีโรงเรียนจันกวาขยะที่โรงเรียนค่ะต่อเลยค่ะนอะไรนะลูกงูขะฉันนำดอกไม้ไปให้คุณแม่ที่วัดค่ะฉันนำดอกไม้ให้คุณแม่ที่วัดเก่งมากค่ะปภาวรินมาตอบหมจัน หนึ่งก็ได้อ่ะไออีธัญกรณ์ธัญกรณ์ต้องตอบคุณรู้หนึ่งประโยคนะคะเปิดไหมแล้วตอบให้คุณฟังนะคะตัวคะา่ะน้องฟ้าตอบได้เลยค่ะฉันอ่านหนังสือให้แม่ฟังฉันอ่านนังซือให้แม่ฟังยันวาดรูปลงในสมุดฉันว่าพี่พีน่สมุดตอบได้เลยค่ะ ฉันฝันว่าไปเที่ยวฉันฝันว่าไปเที่ยวโอเคปิดบอกเป็นรูปถดเว็กปิดใครได้ตัวเองนะคะคนนดี้หะคะทันยาคอัยากอหูรอทัญยาอยู่นะจีประเทศคอนกรีตสตาฟได้เลยสิบวิสุดท้าย สิบเก้าสัมไปทิ้งที่ทะเลสันไปทิ้งที่ทะเล,ไ,เลได้คะ่ะบ้านฉันมีคนฉีดวัคซีนบ้านฉันมีคนที่ฉีดวัคซีนอาจจะเป็นค่านบ้าแล้วใช่ไหมลูกบ้านฉันมีคนที่ฉีดวัซนนวดควซีนแล้วอ่ะสามสองหนึ่งหนึ่งหา